สบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนพี่น้อง สบายดียามแลงเนาะ ลงมาลกหญ้าพี่น้อง
เบิ่งในข้าวนี่นะ มันบ่เป็นข้าวมันเป็นหญ้า
เบิ่งในเขา มันบ่แม่นดำเขาดำหญ้าใช่ปะ หญ้าหลายโพดโพพู
หญ้าหลายหลาย
โอ้ทางอีพ่อก็พู เบิดเป็นงานเลยนี่นะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ เห็นแล้วก็ลอยเลย
คนแนวตัดหญ้าของไผ ของพี่มดเนี่ยนะใน TikTok อะเนาะ อันที่น้อยๆเพิ่นตัดกิ่งใบไม้ได้มาตัดอยู่ที่ข้างเนาะ เบิ่งในหญ้านะพี่น้อง โอ้ย
หญ้าหลายกว่าเขา
ดำหน้าไปก็ยังไม่ลกหญ้า ตัวสามนะกะ น้ำมาท่วมตายจนเบิดคือเก่า พากันสามแถวให้ใหญ่
ฝนตกดีโพด
ปีนี้มันได้พักหลายไปก็ว่า
มันตายเบิดพี่น้องครับ เหลือ เขตงานนั่นน่ะแล้วแล้วนกนะ เหลือแต่ ข้างนี้แล้วเนาะหนักสุดเลยไห้แทน
แม่นให้นี่ลายแห้งเลย
ไห้นี่หลายแฮงแบบ เบิ่งพี่น้องผู้ อันใดเข้าอันใดหญ้าเบิ่งบ่ออกเลยบัดนี้
มามามาพี่น้อง
เสียหายหลายล้าน
ซอยกัน
หญ้าหลายกว่าข้าว
มันบ่ลกมันก็โดนงำแดงขี้รีดบ่ขึ้น มันลกบ่ล่ะคือว่าเคี้ยวกุ้มบ่
หลายโพดโพหญ้า ข้าวมันบ่เขียวเนาะ
ก็มันก็บ่แตกแล้วของมันเบียด โดนหญ้าเบียด
โอ้อุ้มมันเป็นมัด โอ้
เนี่ย
ยอมยอม
เดี๋ยวนี่มาลกดู หน้าเดียว
มันหลายก็หลายโพดเนาะ ไปสิเฮ็ดนาได้โอ้ย
หลายจนท้อเลย คันคำบ่ลงมือนี่ห่วย
แต่หญ้าผักปอด หญ้าผักปอดหญ้าปลาดุก พอตั้งลงมาค่ะพี่น้องไอ้นั่น
อืม
หญ้าหลาย
พี่พี่น้อง แม่บอยสิพามาเบิ่งทางพี่ มันสิหลายส่ำใดเนาะโอ้ ป๊าดเด้อมาฮอดไสเบิ่ง หญ้านี่ ความยาว สุดเล่งไร่นาเลยเด้อนี่เนาะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย สุดเล่งคันนาซะบ่ โอ้ ไปจนสุดไร่นาพู้ อืมโพดว่าหญ้า รกหญ้าเด้อพี่น้องบัดนี้ ดำนาแล้วก็บ่แล้ว ป๊าดพี่น้องแนมไปบ่เห็นฮอดข้าว หญ้าล้วนๆ ซุมเราดำหญ้าใช่บ่นี่หรือดำข้าว <laughs>
มันก่ายเครื่องได้ให้ เขากะคือทางนี้
อืม ขนาดดำนาน้ำหลายเดี๋ยวนี้น้ำท่วมตลอดเดี๋ยวนี้ โพดอีหลี ยอมแบบนี้เนาะ
น้ำลาได้เลยนะ
หญ้าหลายที่เราคิด
คือขนาดบ่ค่อยมีปานใด
บ่คิด เรามามื้อนั้นนะเรามามื้อนั้นเราบ่ได้ย่างมาเบิ่งนี้ มื้อนั้นบ่หลายพอรกอยู่
คันไห้นี่แล้วก็คือที่แล้วบ่มีปัญหาหยังมันก็คือป่าไห้นะ ก็แล้วแล้วได้สองสองไห้ใหญ่ เหลือไห้นี่แหละมา อันลงมันก็ขึ้นเลยเลย
ดำแล้วยังบ่แล้วอยู่เนาะ เมื่อยเลยบัดนี้
<laughs>
โอ้โห
จะอยากหัวอยากหายเนาะพี่น้องเนาะ ตอนดำเขาก็ว่าเขาลำบากละไดดำแล้วว่าฝนตกมาท่วมแล้วเขามันตาย
อืม
ดำแล้วเขากันไปสามสามแล้วดำมาท่วมอีกก็ตายอีกอันเขาที่สามนะ ก็เลยเป็นเดินอยู่ข้องเก่านะ
<laughs> เป็นเวิ้งอยู่คือเก่า
รวมหลายรอบ
สรุปก็ซ้ำบ่ได้ซ้ำ
ปู่แล้วโลกรายวันเลยเดี๋ยวนี้
แม่นอีพ่อลกหลายมื้อแล้ว เลาลกตั้งแต่ดำนาแล้วพู้น อีพ่อน่ะ
ลกไปเรื่อยเมื่อยกันเท่าก็เลย
อีพ่อเลาลกตั้งแต่ดำนาแล้วพู้นเลาลก ลกไปมะยำมะแยไปจนแล้ว ลกทีละน้อยทีละน้อย
หมดลกก็ลกเป็นงานงานไว้แล้วก็ก็เท่านั้นแหละ
มันหลายแฮงเนาะ ถ้าเป็นหน้าลายกะสิปลาสำหรับพี่น้องเอิ้นโลกบ่หาดอก
แม่นคันหน้าลายกับป้า
มันบ่ไหวได้มันขึ้นซ้ำ
ก็ได้ข่าวคันป้า
กันเลย
บ่ได้เข้าเลย
เห็นแต่หน้าว่านเขาเจ้านะเป็นจังซี่แหละหน้าว่านเขาเจ้านะ
แม่น
อันมาหน้าดำก็ยัง โคตรอะไร
มันได้ลงทุน
เอาลกลกเดี๋ยวสิลกซอย เดี๋ยวลงลกก่อนพี่น้องปานนี้ เอาไว้พี่ พี่เอามาไว้อยู่พี่ เขาสิยับมาพี่แล้ว เดี๋ยวลงไปลกเขาเนาะว่ามาลกตอนแรงสิได้หลายปานใดสิไปไกลอยู่บ่
ไปได้ก็ตาม
เดี๋ยวสิเล่นก่อน
แม่นฮักลกว่าจะเจอเนาะมันสิฮอดใจ
สิเบิดบืนใส่ก่อน
ตั้งยาวแบบนี้แหละมัน ย่างมันมีฮอดสุก หญ้านะ
ตัวนั้นมันหน่อยก็บ่ลก ลกบ่ไหวเด้
เดี๋ยวสิอร่อย แล้วก็ เปลี่ยนใหม่เพราะว่ามีอยู่แล้วยังไปจีบบ่าว
ลกหญ้าป้าเถอะ
ได้มาเฮ็ดหน้าง่ายนะ
บ่ ให้เขาไม่เห็นได้ง่าย
ได้มาเฮ็ดหน้าง่ายนั่น
ใช่เบิ่งพี่น้อง อารกด้วย นี่ ผู้ มันหนาแห้งผู้ หญ้าผักปอดหญ้าปลาดุก ไผมีหมูลาดก็เอาไปต้มให้หมูลาดกินเนาะผักอันนี้ ผักปอดนี่ หมูอ้วนขนาด
กระปูย่างบ่ได้
ป้าดโถ
หญ้าหลาย
โอ้
พี่น้อง
มามาพี่น้องมาลกหญ้า ดำหน้าแล้วก็ลกหญ้า หลายแฮง ผู้ ไปฮอดผู้
มันบ่ลกก็บ่ได้เข้า
มันก็อยากงามอยู่เขาก็ได้
อืมมันขึ้นบ่ได้
มันซิ่งกันขึ้น
ซิ่งหญ้าบ่ได้เมื่อมันซิ่งขึ้น มันก็พยายามเต็มที่เลย
ถ้าแม่นพร้อมกันก็สิแล้วไวอยู่ลกก็ได้
เออ
เบิดมื้อ
ตรงที่
มื้ออื่นก็คือสิแล้ว
งานนี่แหละหนักแฮง ปีก่อนลกบ่ไหวจนถึงสองไหสามไห เอาลง
แต่เขานะมีแต่เกาะใหญ่ๆอยู่เด้ เดี๋ยวก็มาแล้วเขานี่แป๊บเดียว
แป๊บเดียวมัน
มันเริ่มกลมแล้วนี่นะ
อีกเดือนหน้า
เนาะ
อืม
เขานี่มันกลมเลยได้
ไปเบิ่งพวกงามๆแห่งก้อใหญ่ๆแถวนั้นแห่งเว้าเลย
แท่บอนกระปูอัน
อืม
มันน้ำกินกับกระปูกัดนะ ที่มันห่างๆนะแห้งก็งามมันนะเงาใหญ่ๆเลย
หญ้ามันที่แห่งงามครับ
ผู้ หญ้าเต็มคันนา พรมาแล้วผู้ เขาก็มาแต่บ้าน เพิ่นเมื่อบ้านเมื่อเอาเห็ดปวกกับแม่เพิ่น เป็นอูบไผเป็นอูบมัน
สี่ห้าหน้านา ลกหญ้าซอยกัน ใครแต่ไวเนาะผู้ บางมาผ่านมาบักไกลๆหนึ่ง เอ้า
ว้า
สิฮอดเส้นไส้แล้วสู้ๆ ผู้ถือกล้องในมือก็สั่นๆเส้นๆอยู่นี่นะ มันมือมันอยากเสียเส้น <laughs> มือมันลกหญ้าลาแล้วมันอยากลอย
ตัดบ่ได้แล้วตัด
อย่ามันดอกตัดบ่ได้ก็ตัดให้อื่น
โอ้เสียละ หญ้าหลายโพด นาก็หลายอยู่หญ้า เครื่องน่าจะเป็นยังไงมันจะไม่ตก มันใส่ มือมือว่างจังตกไปแล้ว
เป็นไดเฮ้ย มื้อนี้บ่แล้วดอกพี่น้องมื้ออื่นจั่งสิมาลกอีก
มือมัน
ดีแต่อากาศมันอันนั้น
เฮ็ดแล้วโลกแห้งฝนตกแปะแปะแปะ
คือมันคือฝนสิตกเนาะ
มันสิมา
ทางกลางก็มีบ่พอนะ
มีแต่บ่หลาย
นั่นๆๆในกลาง
มันอันนั้น มันก็บางอันนี้มันหนาหนาในลิ้น เห็นแล้วมันกัน ไปบวช
มีแต่ได้ให้ใหญ่ดิ
อืม
แล้วเดี๋ยวก็แล้ววะ
เออแล้วให้ใหญ่ก็จะโอเคแล้วที่เหลือมันก็โอเค หน่อยๆแน่ๆนะ พอลงคนเดียวก็ผ่านแล้วย่างผ่านก็แล้วนี่ โม่ไม่วะ แนวเลนนั่นแหละยังแล้ววะ เนาะย่างผ่านก็ยังแล้ว
ย่างผ่านก็ยังแล้วพุ่นล่ะ
แน่ละโลดยังไงวะ
แล่นเอาโลด
แล่นแล้ว
ลกหญ้านี่ยากกว่าดำนาอีกเด้อพี่น้อง
มันปวด
ยากกว่าดำนายากกว่าลกกาเจ็บหลังเจ็บแอว แต่มัน
หยาบ
มันดึงง่ายดึงยากยาก บ่คือดึงกา
มีที่ต้นนี้ที่มันเจ็บมือต้นนี้ไง
มาฮอดได้ไกลเติบพี่น้องเบิ่งหญ้าพู้ เรียงขนาดเต็มอยู่ <laughs> พู้จะสุดแจพู้เนาะ มาจนฮอดพี่ พี่ เกือบแล้วเนาะ
โอ้เก่งเติบ
เก่งเติบผู้ใดกองหญ้าไว้น่ะแม่นบ่นะ
ของเรา
ยกออกเด้อ
ลืม
ของเราอย่างมาไกลก็เลย
เลี้ยงหน้าแถวกับปานดำนา
ป้าไว้ก่อน
เอ้าเราชนะหลายคนเหรอนี่หยัง
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
อันคนเดียวนี่ยังลอยอยู่คนเดียวเนี่ยนะ
แต่มือบาดมัน
ปะ พอละ
อันคนเดียวยังอยู่คนเดียวนะ
ค่ำมืดเลยเพื่อเมื่อเฮา
มองเลยเนาะ
ขึ้นไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อหาเฮ็ดเวียกต่อเฮาก็ มื้อหน้าจังว่ากันใหม่
ไอ้จนเป็นอันแบบประเภทผักอีฮีนน่ะนะพี่น้อง
อืม
มันก็สิง่ายกว่าผักกอดแน่
บ่มันมีน้ำน้ำอยู่ในนี้นะ
เออมันเริ่มบ่นาบ่ได้ละ
ช่วงช่วง
มันเริ่มบ่หนาแล้วมันเหลือแต่บางๆแล้ว
ช่วงนี้
ทางนั้นนาแห้ง
เขตนาน่ะคืออยู่ข้างล่างพุ่นน่ะ แม่นเฮาแล้วแล้วคันมันบางส่ำนี้นะ
อืม
อันนี้มันหนา
นาแห้ง
จนบ่เห็นฮอดเขาเนาะ
ผักอีหินนี่เฮ็ดให้หญ้าเอ้ยเฮ็ดให้ข้าวบ่ขึ้นเด้
จับพอทางงูพี่น้องเอ้ย
สลอยจับหางงู
แน่นอน โอเคจำหาปีดี
มันป่ามันหกมันบ่เห็นนี่เนาะ
ใครอยู่ บ่โดดเลย
เออ
เพิ่นเห็นยังตกใจเพิ่นบ่ได้แล่นเด้อ เพิ่นยืนครึ่งงึง
คือเต็นนะ
แล้ว แล้วโดด
ต่อต่อไปแล้วนี่เนาะ
ต่อโตด
เสียงอึ่งอึ่งโอ้ยเสียงยังเด้ยังยืนเซยอยู่ มาปริหารดัก
ต่อ ต่อตอดเป็นหูอยู่ ขึ้นแล้วพี่น้องค่ำแล้วเนาะ
บ่ได้ค่ำบ่ได้ขึ้นค่ำบ่ได้ดอก
ไว้มื้อหน้า
เกือมะเกือหมู
เพื่อเมื่อกับรถโอ้ <laughs> ขี่ม้าเมื่อ ไม่กันขี่ซ่าแน่ เนาะ
ห้ามที่ได้
คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอโตขึ้นเมื่อหาเกลือหมูเกลือมัดก่อน
มัดบ่ต้องเกลือเกลือแต่หมู
เกลือมัดแล้วเนาะ <laughs> ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อสบายดี ผู้ ความไกลเนี่ยพี่น้องบ่ได้ใกล้ๆได้ อยู่สุด ยังอีกทางกลางอีกพี่น้อง
อืมเอาทั้งขอบแล้วแล้ว
อืมเอาทางขอกเราจังสิแล่นเข้าไปทางกลางเนาะ
เอากระตาให้กระตามัน ทางกลางใส่กระตาแล้วหิวออกมามันลายอย่างจังบ่เสียเวลาหยัง